เฮ้อไม่ได้เรียนมาทั้งที ได้แต่นอนอย่างเดียวไปหาไปหาอะไรกินดีกว่า เช็คของดีกว่า เอา เอ ที เอ็ม มาแล้วกัน อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญคุณอาบน้ำก่อนเลยนะครับพอดี ผมต้องพอพอดีผมเกรงใจอะครับให้คุณอาบเชิญอาบน้ำก่อนเลยครับ
ครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า
เออคุณผู้ชายครับอย่าลืม อย่าลืมปิดประตูอะครับ
อ๋อครับ อืม อืมก็น่าเคยนี่ แต่เราออกข้างนอกแล้วกัน อืมไอเราก็มาครั้งแรกนี่เออเราจำทางได้ล่ะ ช่างเถอะ สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ เออเชิญลูกค้า เลือกของได้ตามสบายเลยนะครับ
ครับ โซนนี้ใช่ไหม อยากกินคุกกี้งั้นมันหนูเดียวกัน ละกัน เดี๋ยว นี่เราลืมกดตังมาใช่ไหม
เออไม่เป็นไรครับ ผมทางทางเรายินดีรับบัตรเดบิตและเครดิตทุกสาขาทุกประเทศครับเพียงแค่เป็นวีซ่าก็พอ
อ๋อ อ๋อครับ
โอเคค่ะ โอเคครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
เอ๊ะ เย้
คุกกี้หนึ่งโหลใช่ไหมครับ
ครับ
แป๊บนึงนะครับ โอเคครับทั้งหมดห้ายูโรเนาะนะครับ
อืม ขอบคุณครับ
เอ่อโอเคครับยินดีที่มาอุดหนุนครับ
ครับ คุกกี้ว้าวคุกกี้ วิ่งไปกินที่บ้านดีกว่า ก็นี่เพียงแค่เป็นตอนใหม่นะฮะ ผมอาจจะมีขัดๆนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณช่อง เอ็น จี ที ดอท โอ ที่ให้ให้แมป ให้เซอร์เอ่อให้แมปมา ทำทำใน ทำละครในที่ในในที่นี้ด้วย มีติดอ่านนิดหน่อยก็ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกครับ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe subscribe นะฮะ
กดติดตามช่อง เอ็น จี ที Studio ด้วยแล้วก็ไปกดไลค์ให้ทุกคลิปแล้วก็กดแชร์ทุกคลิปด้วย
แค่นี้แหละครับบายครับ